ช่องนี้ผีดุ สาบสมิงแบบไม่มีเสียงประกอบตอนที่สิบ บทประพันธ์โดย ลูกคนเดียว แสดงและบรรยายโดย ณุ ไอศูรย์และเก๋พิภัทรา ร่างใหญ่ยักษ์เห็นถนัดชัดเจนในแสงไฟฉายตัวของมันใหญ่กว่าเสือปกติเล็กน้อยปืนพกที่เหน็บเอวดูจะกลายเป็นไม้จิ้มฟันไปเลยแต่ถึงอย่างนั้นชานนท์ก็กระชากขึ้นมากำแน่นแม้จะรู้ดีว่าแทบไม่มีประโยชน์ จอมขวัญยังคงหลับสนิทด้วยท่ายืนคอพับอยู่ด้านหลังเขาเธอไม่มีทีท่าว่าจะตื่นขึ้นมารับรู้เหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าเข้าขั้นวิกฤตนี้เลย เหงื่อท่วมตัวทั้งๆที่อากาศรอบกายเย็นเยือกชานนท์กับเสือร้ายประสานตากันนิ่งดวงตาแดงฉานประหนึ่งเลือดผิดจากสัตว์ป่าธรรมดาทำให้ชานนท์รู้สึกหวาดหวั่น รูปร่างลักษณะของมันเหมือนเสือโคร่งทั่วไปกล้ามเนื้อเป็นมัดเห็นได้ชัดลายสีดำเข้มตัดบนพื้นขนเหลืองเข้มจัดและคล้ายกับเรืองแสงได้แต่แล้วชานนท์ก็ต้องขมวดคิ้วอย่างงุนงงเมื่อเห็นว่าบางขณะร่างเสือใหญ่ตัวนี้ดูเลือนลางลงอย่างประหลาดเหมือนเป็นแค่เงาพร่ามัวหรือมันคือเสือผีที่ชาวบ้านเล่าลือกันชานนท์คิดอยู่ในใจ เกือบสิบนาทีที่ไม่มีฝ่ายใดขยับร่างกายแม้ลมดึกจะพัดรุนแรงเพียงใดก็ตามแต่แล้วเหมือนเจ้าเสือร้ายจะหมดความอดทนมันขยับย่างสามขุมตรงดิ่งเข้าหาชานนท์จนเหลือเพียงสองเมตรก็จะถึงร่างกายเขาชานนท์กัดฟันเหนียวไกปืนเสือตัวนี้จะเป็นสัตว์ป่าตัวแรกในชีวิตการปกป้องผืนป่าที่เขาลั่นไกสังหาร แต่คุณพระช่วยปืนพกคู่มือกลับมีเสียงดังแชะ แม้เขาจะเหนี่ยวไกซ้ำอีกหลายครั้งแต่ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม ชานนท์ตรวจเช็คอาวุธคู่กายด้วยมือตัวเองลูกปืนทุกนัดอยู่ในสภาพใหม่ที่สุดที่จะใหม่ได้แต่ทำไมกระสุนทั้งหมดกลับทรยศเขาเจ้าเสือร้ายยังคงย่างเข้าหาชานนท์ก็ยังคงพยายามเหนี่ยวไกปืน มีอะไรหรือเปล่าครับผู้ช่วย เสียงตะโกนถามดังขึ้นทำเอาเจ้าเสือประหลาดหยุดชะงักแสงไฟฉายวูบวาบเข้ามาใกล้พร้อมทั้งเสียงเดินเร็วไอ้ลายคำรามเหมือนบ่นแล้วกระโจนกลับเข้าไปในป่าหายไปในความมืดทั้งๆที่ความจริงด้วยพละกำลังของมันมันสามารถจะกระโจนเข้ามาขย่ำเขาแล้วลากหายไปกับมันได้แต่ด้วยเหตุผลลึกลับบางอย่างมันกลับเลือกที่จะไม่ทำแต่แล้วก็มีเสียงหัวเราะแผ่วเบาลอยตามลมจากความมืดมิดของส่วนลึกในป่านั่นยังไม่ถึงเวลาช่างเป็นดวงชะตาที่กล้าแข็งจริงๆ กลิ่นสาบสางหมดทันทีที่วันชัยเดินมายืนนิ่งอยู่ข้างกายเขา พิทักษ์ป่าหนุ่มใหญ่ฉายไฟฉายไปมา มีอะไรหรือเปล่าครับผู้ช่วย ผมเห็นผู้ช่วยยืนตรงนี้นานเลยเป็นห่วง ชานนท์ฝืนยิ้มเรื่องราวที่เขาพบเจอยังบอกใครไม่ได้ในตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานมันเลื่อนลอยเกินกว่าจะน่าเชื่อถือแม้แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่อยากเชื่อว่าทุกอย่างเป็นเรื่องจริง ไม่มีอะไรพี่ชัย พอดีผมเห็นคุณจอมขวัญเดินออกมาจากเต็นท์ก็เลยตามมาดู วันชัยเหลือบมองหญิงสาวซึ่งยังคงหลับไม่รู้เรื่องแล้วขมวดคิ้ว คุณจอมขวัญละเมอเดินอีกแล้วเหรอครับ ใช่พี่ชัยรู้ด้วยเหรอ ครับ เกือบทุกคนรู้ว่าเธอมีอาการประหลาดแล้วรู้สึกว่าจะเป็นมานานมากแล้วครับ ผมวานพี่ชัยช่วยตรวจความเรียบร้อยหน่อยนะครับผมจะไปส่งคุณขวัญก่อน ได้ครับขอบคุณครับพี่ ชานนท์จูงแขนจอมขวัญมุ่งหน้ากลับเต็นท์ตลอดทางเขามองเธอสลับกับการทบทวนเหตุการณ์ที่เพิ่งพบเจอสดๆร้อนๆ เสือโคร่งตัวนั้นกับเงาลึกลับนั่น แน่นอนว่าทั้งสองอย่างย่อมเป็นสิ่งพิศวงสำหรับป่าผืนนี้แต่นอกจากความน่ากลัวแล้วเขายังรู้สึกถึงความคุ้นเคยกับเงาร่างนั้นเป็นความรู้สึกที่อธิบายยากเย็นส่วนเสือโคร่งนั้นนอกจากขนาดตัวที่ใหญ่โตกับดวงตามุ่งร้ายแล้วเขายังรู้สึกได้ถึงความอำมหิตสอดแทรกด้วยความทุกข์ทรมาน เรื่องนี้ต้องมีอะไรซับซ้อนมากกว่านี้แต่อย่างน้อยณเวลานี้ชานนท์ก็สามารถตอบคำถามตัวเองได้แล้วว่าขณะนี้มีเสือใหญ่ออกอาละวาดทำร้ายสัตว์เลี้ยงต่างๆอย่างแน่นอน และเหมือนมันจะเป็นเสือผีแบบที่คนทั้งอำเภอพูดกันด้วยแต่เรื่องนั้นเขายังคงต้องพิสูจน์ต่อไปเพราะเท่าที่ตาเห็นมันก็เป็นแค่เสือโคร่งตัวมหึมาเท่านั้น ถ้าแกยังเป็นสัตว์ป่าอยู่ฉันก็มีวิธีจัดการกับแก ชายหนุ่มรำพึงกับตัวเองขณะเดินมาหยุดยืนอยู่หน้าเต็นท์ของจอมขวัญเขาเรียกสุพรอยู่สามสี่รอบถึงมีเสียงอู้อี้ตอบรับหลังจากนั้นแค่นาทีเดียวหัวยุ่งยุ่งของสุพรครูสาวก็โผล่ออกมาจากเต็นท์เธออ้าปากหาวก่อนมองด้วยความประหลาดใจไปยังร่างของเพื่อนสนิทที่ยืนคอพับคออ่อนอยู่ข้างชานนท์ คุณขวัญละเมอเดินนะครับพอดีผมออกเดินตรวจเลยพบเข้า สุพรพรวดออกมาจากเต็นท์จับแขนเพื่อนสาวพยายามปลุกพลางถามเขา เจอที่ไหนคะ ชานนท์ชี้ไปทางชายป่าโปร่งซึ่งวันชัยกำลังส่องไฟฉายไปมา ก่อนเข้าป่านิดเดียวครับ ตายแล้วโชคดีที่คุณนนท์ไปพบเข้าไม่งั้นขวัญจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ รบกวนคุณพรพาคุณขวัญเข้าไปพักผ่อนเถอะครับปลุกยังไงก็ไม่ตื่นค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะคุณนนท์ สุพรเอ่ยปากขอบคุณก่อนจะพาจอมขวัญเข้าเต็นท์ ชานนท์ยืนรออีกสักครู่แล้วจึงสาวเท้ากลับไปหาวันชัย มีอะไรหรือเปล่าครับพี่ชัย ไม่รู้ตัวอะไรครับมาหลบแสงไฟไปผมมองไม่ทัน ชานนท์เปิดไฟฉายในมือแล้วฉายไฟไปรอบๆแต่ทุกอย่างยังคงเป็นปกติ ฝากด้วยนะครับพี่ชัย ได้ครับไม่ต้องห่วงผู้ช่วยพักผ่อนเถอะครับ ชานนท์เดินกลับไปขณะที่วันชัยยังกวาดตามองไปรอบๆอย่างไม่วางใจนักเขาหยิบบุหรี่ขึ้นมาจุดสูบพร้อมส่องไฟฉายไปยังบริเวณป่านั้นอีกครั้ง เขารอจนบุหรี่หมดมวนก็ยังไม่มีอะไรโผล่ออกมาวันชัยจึงยักไหล่แล้วเดินตรวจต่อไป วันรุ่งขึ้นชัชวาลออกสืบเสาะหาเบาะแสเกี่ยวกับการปรากฏตัวของเจ้าเสือร้ายตามสถานที่ต่างๆเพื่อใช้ในการวางแผนล่าของจอมภพแต่ก็เหลวไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสักนิดจนกระทั่งตอนเกือบสี่โมงเช้าเขาจึงได้ข้อมูลที่ต้องการ ว่าผมหายไปห้าตัวเลยนะคุณห้าตัวในคืนเดียวอ่ะ หนุ่มใหญ่คนนั้นบอกเขาด้วยสีหน้าเศร้าหมอง หายไปได้ยังไง ผมก็ไม่รู้พอตื่นมาก็หาไม่เจอแล้วเมื่อคืนพวกมันก็ไม่ได้ร้องแสดงอาการตกใจอะไรแต่พอตอนเช้าพวกมันหายหมดเลย พวกโจรมาขโมยวัวไปหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้แต่ก็ไม่เห็นจะมีร่องรอยอะไร แล้วคอกวัวอยู่ตรงไหน อยู่หลังครัวติดกับแนวป่านั่น หนุ่มใหญ่คนนั้นชี้ชัชวาลเดินตามคำบอกจนมาหยุดยืนอยู่ที่หน้าคอกวัว แล้วเขาก็เห็นรอยลากจางๆบนพื้นดินนอกจากนั้นยังมีรอยตีนที่สมบูรณ์ห่างจากคอกวัวประมาณยี่สิบเมตรรอยตีนนั้นอยู่บนดินนุ่มตอนหนึ่งอุ้งตีนขนาดใหญ่มีรอยนิ้วห้านิ้วเด่นชัดชัชวาลมั่นใจว่าต้องเป็นไอ้เสือร้ายแน่นอนเขาจึงเริ่มแกะรอยไปเรื่อยๆเพื่อหาข้อมูลว่ามันลากวัวไปที่ไหน ชัชวาลแกะรอยไปเรื่อยๆจนเกือบเที่ยงจึงพบซากวัวทั้งห้าตัวสี่ตัวสภาพเหมือนกับหมูป่าตัวนั้นที่เหลือเพียงหนังกระจัดกระจายส่วนอีกตัวยังไม่ถูกกินชัชวาลเงยหน้าดูรอบด้านเพื่อหาจุดที่เหมาะสำหรับการผูกห้างยังไงเสือก็ไม่ทิ้งเหยื่อคืนนี้เจ้าวายร้ายต้องกลับมาจัดการเหยื่อของมันแล้วเขาก็มองเห็นคาคบต้นกระบกใหญ่อยู่สูงจากพื้นราวสิบเมตรใหญ่พอจะขึ้นไปขัดห้างแล้วก็สูงพอที่เสือจะกระโดดไม่ถึงเขาต้องรีบแล้วไอ้เสือผีอาจจะกลับมาได้ทุกเมื่อ ชัชวาลรีบวิ่งกลับไปที่รถเขาหยิบมีดพระออกมาแล้วเพ่นกลับเข้าป่าเริ่มทำงานอย่างขมักเขม้น จนเกือบบ่ายสามโมงงานของเขาก็สำเร็จลงห้างบังไพรสถิตอยู่บนคาคบต้นกระบกชัชวาลเดินกลับมาหาเจ้าของวัวอีกครั้งเขายื่นส่งเงินให้จำนวนหนึ่ง วัวของนายถูกเสือลากไปกิน ชายคนนั้นผงะหน้าซีดด้วยความกลัว ทั้งห้าตัวเลยเหรอครับ ใช่เงินนี่ฉันให้นายเป็นค่าปิดปากเรื่องที่เสือฆ่าวัวนายห้ามบอกใครเด็ดขาดทำไมล่ะครับ เขาสงสัยแต่รับเงินของชัชวาลไว้ ฉันกับเจ้านายจะออกล่ามันถ้านายไม่อยากเดือดร้อนก็อยู่เฉยๆแล้วจะดีเอง หนุ่มใหญ่พยักหน้ารับเขาพอจะรู้อยู่ว่าชัชวาลเป็นคนของใครอิทธิพลของจอมพลแผ่กว้างปกคลุมทั้งอำเภอเล็กๆนี่ เออครับผมจะไม่บอกใคร หลังจากจัดการกับเสือตัวนั้นได้ฉันจะจ่ายค่าวัวให้นายเองแต่ถ้ามีใครแม้แต่คนเดียวรู้เรื่องนี้ นายคงรู้นะว่าจะเป็นยังไง หนุ่มใหญ่เจ้าของวัวผงกหัวติดต่อกันหลายครั้งชัชวาลกำชับจนแน่ใจแล้วเขาจึงรีบกลับบ้านเพื่อปรึกษากับจอมภพโดยเร็ว วันนี้ทั้งวันจอมขวัญค่อนข้างที่จะอ่อนเพลียและเหมือนจะมีไข้เล็กน้อยหญิงสาวรู้เรื่องราวอาการประหลาดของตนที่เกิดขึ้นเมื่อคืนจากสุพรเธอขอบคุณชานนท์ที่ช่วยเธอไว้ก่อนจะเดินหายเข้าไปในป่า ชานนท์ยิ้มรับก่อนจะบอกให้เธอพักผ่อนให้มากเข้าไว้แล้วเขาก็ผละจากไปช่วยดูแลกิจกรรมในค่าย จอมขวัญทำกิจกรรมเพียงครึ่งวันก็รู้สึกหน้ามืดสุพรพาเธอไปพักในห้องพยาบาลของอุทยานแห่งชาติตลอดบ่ายหญิงสาวนอนพักอยู่ที่นั่น เธอฝันเห็นเงาดำทะมึนมายืนหัวเราะสลับกับภาพเสือตัวมหึมากระโจนไปมาตามแนวป่าแล้วเธอก็เห็นนครโบราณอันรุ่งเรืองแวดล้อมด้วยขุนเขาสูงตระหง่านผู้คนที่นั่นยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วต่อมาก็เป็นภาพการทำพิธีในมหาวิหารของนักบวชก่อนจะกลับกลายเป็นฉากสงครามใหญ่ทหารมากมายฆ่าฟันกัน ภาพทั้งหลายวนเวียนอยู่ในความฝันอันวกวนของเธอจนกระทั่งเธอได้เห็นหัวหน้านักบวชกลุ่มนั้นอย่างชัดเจน เขายืนหัวเราะอยู่หน้าแท่นบูชาจอมขวัญรู้สึกคุ้นหูกับเสียงหัวเราะนั่น ใช่แล้วนี่คือเสียงหัวเราะของปีศาจตนนั้น เป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณขวัญ ชานนท์รีบวิ่งเข้ามาในห้องพยาบาลเขาเป็นกังวลเมื่อเห็นจอมขวัญนั่งกอดเข่าตัวสั่นอยู่บนเตียงพยาบาล
ไม่มีอะไรค่ะคุณนนท์ ขวัญแค่ฝันร้ายค่ะ
แน่ใจนะครับ
แน่ใจค่ะ กี่โมงแล้วคะ
เออบ่ายสี่โมงกว่าแล้วครับ
ขวัญต้องไปเตรียมตัวสำหรับกิจกรรมรอบกองไฟคืนนี้
ถ้าคุณขวัญไม่ไหวพักก่อนก็ได้นะครับ เธอยิ้มเสียวๆให้เขา
ไม่เป็นไร ขวัญไหวค่ะ
ชานนท์พยักหน้ารับเขาเดินไปส่งเธอที่เต็นท์และมองตามหลังเธอด้วยความเป็นห่วงจนเธอเข้าเต็นท์ไป ช่วงกิจกรรมรอบกองไฟหลังจากพิธีการเริ่มขึ้นจนกระทั่งนักเรียนเริ่มออกมาแสดงจอมขวัญก็ไม่มีอาการผิดปกติใดๆชานนท์เฝ้าจับตามองเธอด้วยความเป็นห่วงโดยเขาก็ตอบตัวเองไม่ได้ว่าทำไมเขาถึงรู้สึกเป็นห่วงเธอมากมายขนาดนี้ เขาถอนหายใจเล็กน้อยและเริ่มแน่ใจว่าอาการประหลาดของจอมขวัญอาจมีส่วนเกี่ยวโยงกับเรื่องพิศวงที่เขาเจอเมื่อคืนนี้ จอมขวัญนั่งมองดูการแสดงของนักเรียนด้วยความสนุกสนานจนช่วยให้เธอลืมเรื่องราวต่างๆที่ได้เผชิญมาตลอดหลายวันไปได้ชั่วขณะ แต่แล้วจู่ๆเธอก็ขนลุกซู่ยังไม่มีสาเหตุเธอแว่วเสียงหัวเราะนั่นอีกครั้งมันลอยมาตามลมเหมือนทุกที จอมขวัญหันรีหันขวางจนสุพรสะกิดถาม เป็นอะไรไปขวัญ
เธอได้ยินเสียงหัวเราะหรือเปล่าพร
ได้ยินสิก็หัวเราะกันตั้งหลายคน
ไม่ใช่ เป็นเสียงหัวเราะแหบๆนะ ฟังสิ มันหัวเราะอีกแล้ว
อืมไม่มีเสียงอะไรเลยนะเธอหูแว่วละมั้ง จอมขวัญไม่ตอบเธอจ้องมองเข้าไปในกองไฟที่นักเรียนก่อไว้เบื้องหน้าท่ามกลางเปลวเพลิงที่ร้อนแรงนั่นร่างหนึ่งยืนตระหง่านอยู่ในกองไฟเปลวเพลิงลามเลียทั่วร่างแต่เหมือนว่าจะไม่มีผลกับร่างนั้นมันชี้มาทางเธอจอมขวัญไม่อาจละสายตาจากร่างนั้นได้ประหนึ่งถูกสะกดเอาไว้แล้วร่างนั้นก็ค่อยๆเลือนหายไปแล้วถูกแทนที่ด้วยภาพที่ทำให้เธอประหลาดใจมากยิ่งขึ้นจนเธอต้องเบิกตาโพลงเมื่อเห็นภาพนั้น จบตอนที่สิบ โปรดติดตามตอนต่อไปได้เร็วๆนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจแล้วช่วยกันแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ